สวัสดีครับ ก็อยู่กับ หนึ่งหกแปด VIP นะท่านผู้ชม กับราคา เจ็ดแปดเก้า maxbet นะครับ อ่ะ ไหมผมคิดว่าน่าจะเป็นน้ำเงินนะสามกับสองด้วย โอ้โหท่านผู้ชม ต่างคนต่างบอดนี่ไงน้ำเงินจริงด้วยเก้าศูนย์เลย เอาเรื่องไม่ธรรมดานะครับ แบบนี้นี่ไม่ธรรมดาเลยนะ เปิดแรกครับปะท่านผู้ชม เปิดแรกลุยไปเลย ไม้นี้ว่ายังไงครับ แปดห้าสวยงาม แมตช์แรกถือว่าสวยนะครับท่านผู้ชมแมตช์แรกถือว่าสวย ต่อไปกับไม้ที่สองครับ สองสองศูนย์ศูนย์เหมือนเดิมนะจังหวะนี้นะ จังหวะนี้สองสองศูนย์ศูนย์เหมือนเดิมครับ ต้องเข้ามาละต้องเป้งป้างแล้วล่ะ นี่เก้าหนึ่งครับเป็นไง เอาเรื่องนะ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาจังหวะนี้ ลุยต่อ น้ำเงินครับ หนึ่งจุดห้าเค ปิดเกมเลยแล้วกัน ไม้นี้นี่ปิดเกมเลยแล้วกันเลยครับ ห้ากับกง เขาสองกงนะ นี่ห้าสามสวยงามแยกย้ายเลยดิ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ